สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ เจ็ดศูนย์เปิดส้นนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับก็จริงๆก็มานานแล้วนะครับพอดีเพื่อว่าเพิ่งทำคลิป อ่า สำหรับลูกค้าที่ ที่ที่ทักมาในแชทใน YouTube แล้วผมไม่ตอบนะผมขอโทษด้วยนะครับผมมีนะครับ เพจ Facebook Shopee Lazada ไอ จี YouTube My Line Shop นะครับก็เจ็ดช่องทางนะครับ อ่าตอนนี้ก็โปรโมชั่นเยอะนะเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันแข่งขันกันนะครับก็ Shopee ก็ลด ไลน์ ไลน์ ไลน์เป็นไลน์ที่ ไลน์ที่โฆษณายืมเงินนะครับ Shopee ก็มีผ่อนนะครับทำให้ลูกค้าได้ซื้อของถูกลงกว่ามาหน้าร้านนะครับก็เลย ออกมาเน้นขายออนไลน์แต่ก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันนะครับแล้วก็ส่งทุกวันนะครับ อ่า <coughs> มีสองสีนะครับเปิดส้นนะครับ สินค้าที่จะได้นะครับก็เป็นกล่องนะครับกล่องกล่องนะครับแล้วก็เบอร์รองเท้านะครับแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับแล้วก็รูปรองเท้านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็รองเท้าแล้วก็ป้ายนะครับ อ่าแล้วก็ป้ายรองเท้าป้ายราคานะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดศูนย์นะครับกล่องสีแดงนะครับกล่องสีแดง กล่องสีแดงนะครับ ผลิตรอบเดียวลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ จะเป็นลายนิดนึงนะครับคือจะเรียบๆแบบนี้จะเป็นเส้นดำเส้นดำคู่นะครับ เส้นดำคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ขอบผ้าครับลูกค้าขอบผ้านะครับ อ่าตรงนี้ขอบผ้านะครับ ลูกค้าที่ สนใจสินค้านะครับลูกค้ากดกดมุม ดู YouTube อยู่ใช่ไหมลูกค้าใต้ใต้ชื่อเนี่ยมันจะมี มันจะมีมุมมุมหนึ่งมุมนี้หรือมุมนี้ก็ไม่รู้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนั่นคือรายละเอียดร้านค้าก็สนใจแบบแบบไหนก็กดลิงก์เราได้เลยนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์นะครับ ไลน์ แอด แอดกอนแอดกอน เค อาร์ เอ็น นะครับ จะเป็น จะเป็นเป็นลายตรงนี้นะครับ จะเป็นลายตรงนี้นะครับ อ่าเหมือนกับไอ เหมือนกับแจ็คอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ แจ็คเรลลี่เออ ก็ประมาณนี้เป็นเส้นตรงนี้นะครับเป็นลายนะครับเป็นลาย นะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมลูกค้าพื้นเคลือบเงาเหมือนเดิมนะครับก็จะเงาเห็นไหมเงาเงา เห็นไหมลูกค้าเงาเงา พื้นจะเงาเงานะครับ ตัวนี้ก็ จริงๆแล้วก็เป็นเชือกหลอกนะครับก็คือร้อยทีเดียวนะครับแล้วก็สวมเอา <coughs> เดี๋ยวเอาสีขาวดีกว่าแต่สวมเนี่ยสวมมันดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่ได้ว่าสวมแบบเหยียบส้นนึกออกไหมลูกค้าสวมแต่มันอยู่ข้างใน เห็นไหมครับมันเป็นร่อง คือส้นเราอยู่ข้างใน ส้นเราอยู่ข้างในมันจะล้างมันจะล้างเราให้อีกทีหนึ่งแบบไม่ได้เปิดส้นจริงๆเลยนะครับ ถ้าเปิดส้นจริงๆก็คือเหยียบไปเลยนะครับ จะเป็นตัวผู้หญิง จะเป็นตัวผู้หญิงตรงนู้นนะครับ ป้ายดำเหมือนเดิมป้ายดำสามดาวเหมือนเดิมนะครับ ป้ายดำสามดาวนะครับ พื้นเหมือนเดิมนะครับ พื้นออสตาเหมือนเดิม พื้นถอดได้นะครับ อ๋อเดี๋ยว ก็คือเหมือนกับเจ็ดสิบทั่วไปเลยครับแค่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเหยียบส้น อ่ะ พื้นข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเจ็ดสิบจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นเป็น เป็นนิ่มๆนะครับเป็นซิลิโคนแบบผมไม่ได้ ผมไม่รู้ซิลิโคนหรืออะไรนะเป็นนิ่มๆนะครับ เป็นนิ่มๆนะครับ ซอฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซอฟเป็นแบบนี้เลย ก็เหมือนเจ็ดสิบทั่วไปเลยนะครับเหมือนกัน เจ็ดสิบเนี่ยมันจะหนานะครับ หนึ่งชั้นสองชั้นนะครับแล้วก็สีฟ้านี่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็พื้นนี่อีกชั้นหนึ่งนะครับสี่ชั้นเลยนะครับ สี่ชั้นเลย ลองดูลูกค้ามันก็ใส่ง่ายดีนะผมว่ามันก็โอเคอ่ะ คือมาถึงก็ใส่เลยปึ๊บเข้าไปนะครับ เวลาใส่กับพวกยีนใช่ไหมยีนมันก็จะคุมมันจะคุมคุมตรงนี้อยู่แล้ว มันก็จะมองไม่เห็นว่าเราใส่ใส่ผ้าใบหรือใส่เหยียบส้นนะครับ ประเทศนะครับ เจ็ดสิบก็จีนเวียดนามอยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบเนี่ยป้ายมัน ป้ายมันลึก เวียดนามนะครับ เวียดนาม เจ็ดสิบนะครับ ลูกค้าถามเยอะเลยคือไอ้ตรงเดี๋ยวเอาสีขาวดีกว่า ไอ้ตรงป้ายลิ้นเนี่ย ป้ายลิ้นเนี่ยมันจะมีให้ใส่ชื่อนะครับก็คือเนมนะครับใส่ชื่อพวกนี้มีข้างเดียวคือข้างขวานะครับมีมีป้ายเนี่ยมันมีข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งจะไม่มีนะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นธรรมดาของเจ็ดสิบนะครับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางคนบอกพี่ทำไมป้ายป้ายใส่ชื่อมีข้างเดียวต้องมันต้องมีสองข้างอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับมีข้างเดียวอยู่แล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นดาวแบบนี้นะครับ อ่า สีขาว ผมเรียกแบบนี้นะครับเจ็ดสิบตัวนี้จะไม่ขาวนะแต่คือหน้ากล่องมันเขียนว่าไว้นะครับ อ๋อไม่ใช่ขาวเป็นครีมนะครับเป็นครีมก็คือเป็น off-white นะครับคือถ้า คนที่เล่น Converse ที่รู้ สีก็คือ off-white นะครับมันก็จะเป็นครีมนะครับ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับพื้นนะครับ Converse เนี่ย เจ็ดสิบเนี่ยพื้นจะไม่ขาวเหมือนรุ่นธรรมดานะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับคือขาวเห็นไหมลูกค้า เห็นไหมนี่คือพื้นธรรมดารุ่นธรรมดานี่คือเจ็ดสิบนะครับ สีครีม สีมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวพื้นเลยกลมกลืนกันไปเลยนะครับจะเป็นครีมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมย้ายร้านแล้วนะลูกค้า <laughs> ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะพอดีซื้อตึกเลยนะครับก็ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับก็ จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยนะครับร้านก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นชั้นไม้อย่างนี้ก็จะเลิกเลยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยนะครับ สีดำนะครับตัดสีครีมไม่ขาวนะครับเชือกเชือกจะเป็นสีครีมจะไม่ขาวเหมือนกันนะครับเชือกจะเป็นสีเดียวกับตัว ตัวตัวตัวพื้นนะครับจะไม่ขาวนะครับ จะไม่ขาว เชือกเจ็ดศูนย์ก็มีขายแล้วนะครับ แป๊บนึงลูกค้า พอดีเพิ่งมาเลยเชือกนะครับเจ็ดศูนย์ มันจะ มันจะออกครีมนะครับ นี่คือเชือกธรรมดา ก็คือก็คือตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นสีขาวไม่ใช่นะครับเห็นไหมลูกค้า จะเป็นสีครีมนะครับ เจ็ดศูนย์จะเป็นสีครีม แบบนี้แล้วเส้นจะเล็กกว่านะครับเส้นจะเล็กกว่าอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่า อ่า กล่องแดงนะครับส้นส้นดำนะครับส้นป้ายดำนะครับพื้น ทั่วไปนะครับก็ซอฟถอดได้นะครับ พื้นเคลือบเงาขอบผ้านะครับ ป้ายนะครับ มันก็เหมือน มันเป็นรุ่นพิเศษนะครับแต่ราคามันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนราคาเหมือนรุ่นธรรมดานะครับ <coughs> ป้าย สองพัน สองพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่าก็ประเทศเวียดนามนะ แล้วก็ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ จริงๆก็อยู่ที่บริษัทถ้าเกิดว่าตัวนี้มันขายดีบริษัทก็จะนำเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็ลองดูนะลูกค้า อย่าลืมมีอะไรก็กด กด มันอยู่มุมไหนไม่รู้อะมุมจอนะครับ มันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ให้ก็ ติดต่อมาได้นะครับก็ร้านเปิดทุกวันนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับแจกถุงผ้านะครับ จะเป็นถุงผ้าเลยนะครับ ไม่ใช่กระดาษแล้วนะครับกระดาษมันขาดง่ายนะครับก็แถมฟรีไปเลยนะครับก็ร้านก่อนนะมีอะไรอัปเดตเรื่อยๆผมจะลงไว้ให้นะครับสวัสดีครับ